สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องประกันกับเบนซ์ สำหรับวันนี้ประกันกับเบนซ์ก็นำสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำประกัน มาฝากกันอีกเช่นเคยครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันครับ โควิด ทำให้มีผู้สนใจทำประกันเพิ่มมากขึ้น แต่เนื่องจากครับ ปัจจุบันมีผู้ป่วยโควิดเพิ่มมากขึ้น ทำให้หลายคนครับเกิดมีความสงสัยขึ้นมาว่า เอ๊ะ ถ้าเราติดโควิดนี้จะสามารถทำประกันได้หรือเปล่า และถ้าเราติดโควิดแล้วรักษาหายแล้ว เราจะสามารถทำประกันได้หรือเปล่า สำหรับวันนี้เราจะมาตอบข้อสงสัยหรือข้อข้องใจให้กับผู้ฟังทุกท่านครับ ถ้าป่วยเป็นโควิดแล้วสามารถทำประกันได้หรือไม่ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า โควิด เป็นโรคที่มีผลกับระบบทางเดินหายใจ และอาจนำไปสู่โรคต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคต คำตอบของผมจึงแบ่งเป็น 2 ประเด็นครับ ประเด็นที่ 1 ครับ กรณีที่ติดเชื้อโควิดก่อนทำประกันและยังไม่ได้รับการรักษา คนไข้กลุ่มนี้ยังไม่สามารถทำประกันได้ครับ เนื่องจากว่าเจ้าเชื้อไวรัสโควิดเนี่ย หลังจากที่เราติดเข้าไปแล้ว มีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาเพิ่มมากขึ้น ทำให้บริษัทประกันยังไม่สามารถรับพิจารณา คนไข้กลุ่มนี้ได้ครับ สำหรับประเด็นที่ 2 กรณีที่ได้รับการติดเชื้อและรักษาหายแล้ว คนกลุ่มนี้สามารถทำประกันได้ครับ แต่ส่วนมากบริษัทประกันมักมีเงื่อนไขในการสมัคร และจะพิจารณาเป็นรายบุคคลขึ้นอยู่กับอาการของผู้ที่สนใจทำประกันครับ และส่วนมากจะมีเกณฑ์ในการพิจารณา ตามอาการของผู้เอาประกันแต่ละราย ดังต่อไปนี้ครับ สำหรับผู้ที่มีผลตรวจโควิดเป็นบวก และมีอาการเล็กน้อย เช่น ไอ มีน้ำมูก ไม่ได้กลิ่น ไม่รู้รส รวมถึงมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 37.5 องศา คนกลุ่มนี้สามารถส่งเอกสารพร้อมใบรับรองแพทย์หลังจากรักษาหายแล้ว 30 วัน เพื่อที่ให้บริษัทประกันพิจารณารับประกันได้ครับ สำหรับผู้ที่มีผลตรวจโควิดเป็นบวก และมีอาการปานกลาง เช่น แน่นหน้าอก หายใจลำบาก ไอแล้วเหนื่อย อ่อนเพลีย บางรายอาจจะมีปอดอักเสบ คนกลุ่มนี้สามารถส่งเอกสารพร้อมใบรับรองแพทย์หลังจากหายแล้ว 90 วัน เพื่อให้บริษัทประกันพิจารณาครับ สำหรับผู้ที่มีผลตรวจโควิดเป็นบวก ร่วมกับมีอาการรุนแรงถึงวิกฤต คนไข้กลุ่มนี้มักมีอาการแน่นหน้าอก หอบเหนื่อยมาก รวมไปถึงปอดอักเสบรุนแรง และมักจำเป็นจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพื่อประคับประคองอาการ คนกลุ่มนี้หากสนใจทำประกัน สามารถส่งเอกสารพร้อมใบรับรองแพทย์หลังจากรักษาหายแล้วตั้งแต่ 6 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไป เพื่อให้บริษัทประกันพิจารณาครับ อย่างไรก็ตาม การพิจารณาเอาประกันสำหรับผู้ป่วยโควิดแต่ละราย เป็นเกณฑ์การพิจารณารายบุคคล เพราะแต่ละคนจะมีความรุนแรงของโรคที่แตกต่างกัน ดังนั้นอาจจะมีการขอตรวจสุขภาพก่อนทำประกันขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทครับ